ทางเข้าเขตเมืองเบตงจ้า ตอนนี้เราออกไปที่สกายวอล์กก็ต้องออกจากเมืองนิดนึง บรรยากาศกลางคืนที่สกายวอล์กค่ะ อันนี้เป็นโซนใหม่ แต่ไกด์จะพาเราไปที่ที่เดิมค่ะที่แรก มันเป็นอันแรกที่แบบสร้างขึ้นมา อันนี้อันใหม่ นี่ค่ะตากล้องเราไกด์นำเที่ยวค่ะ สุดยอด มือโปรในการถ่ายรูปค่ะ
เขาเขาทำไมเราถึงพิ้วล่ะเขาบอกสิเราไปทุกทุกที่ทั่วไทย
ขอบคุณค่ะ
พิ้ว
ดูดี
สวยอะแก
ดูดี วิถีกล้องสุดยอด
อย่าเรียกพี่เดี๋ยวก็รุ่นเดียวกันบอก
อ่ะ พี่อะถูกแล้ว สุดยอดอะ
เรียกพี่แล้วกัน
เช้าแล้วจ้า Good morning
เคยเล่นเลยนะ
อ่ะเมื่อกี้บอกไม่มี TikTok
เมื่อกี้
วิวรอบๆสกายวอล์ก
น่ารักไหมไม่รู้ดีกว่า
แสงแรกจ้า ไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่ อันนี้หมอกไม่เยอะ
อะไรเรียก
แต่ก็ได้อยู่
ว่าคุณชอบเพลงอะไรก็เลือกเลยครับ
นี่ไงนี่ไงเรียกแล้วอ่ะ
เอาแตะเลยครับ
แต่ยัง
บรรยากาศรอบๆจ้า
ฮะ เอาเอาเพลงเอาเอาภาพเพลงเป็นเนื้อการ์ตูนมีการ์ตูนอย่างนี้อ่ะ
ใช่
ไม่การ์ตูนมันห้อยอย่างนี้อ่ะ
นู่นค่ะสกายวอล์กเดี๋ยวเราต้องเดินไปค่ะ คนเยอะ แต่เรามาจุดที่แบบ ไม่มีคน เป็นจุดเดิมคนไม่ค่อยมาค่ะ นี่ค่ะ สภาพ เว้ย โอ้ บรรยากาศรอบๆค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น กำลังสวย ไปค่ะ ไปสกายวอล์กกัน หลังจากมาจุดชมวิวแล้ว เราก็ต้องไปถ่ายที่สกายวอล์กนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไป เพื่อดูจุดชมวิวที่แรก ๆ เลยนะคะ ที่เขาสร้างไว้ ก็จะเป็นสกายวอล์คค่ะ อันนี้สร้างใหม่ ต้องไปทั้งสองจุดนะคะ ถ้ามาแล้ว ไปค่ะ ไกด์เรียกแล้ว ก็จะซื้อตั๋ว ตั๋วราคา หกสิบบาทเนาะ ถุง
คุณคุณก็ต้องจับให้แน่น
ถุงเท้าก็จะประมาณสามสิบบาทนะคะ
ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร กล้องพี่ก็สวย
วิวสกายวอล์คค่ะ โอ้ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยเลย บนสกายวอล์กนะคะ คนคึกคักนิดนึง โอ้โอ้
บ้านถ่ายไกลๆไม่เห็นเป็นกระจกด้วยก็สวย
อ่ะ ยอดเขาอะไรนะคะ ชื่อ
ยูมุงซิริปัก
เนี่ยค่ะ
นี่นี่ครับยอดเขาอุโมงค์สิริปัก
เราต้องปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
นี่ครับ ต้องปีนขึ้นไปครับเดินเดินขึ้นไปแปดร้อยเมตร มีโอกาสขึ้นไปเหยียบให้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูคลิป
ที่ที่เขาโฟโต้มี
มี
โฟโต้มีไกด์นำ
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูคลิปต่อ
สวยค่ะ ทุกคนแบบว่าสนุกสนานค่ะ ขึ้นอีกทางลงอีกทางนะจ๊ะ
ศูนย์แปดหกห้าสี่หกสี่หกถ้าคุณสแกนแป๊บเดียวเข้าเลย
มากับทัวร์โฟโต้จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมวิวสูงกันจ้ะ ไปค่ะเพื่อนๆหกค่ะ โอ้ยโทษลูก บรรยากาศชั้นหกค่ะ จ้าชั้นหกนะคะ ชั้นสูงสุดของ Skywalk ค่ะ นี่ค่ะ โอ้พระอาทิตย์ขึ้น หมอกมาค่ะหมอกมา หมอกมาเต็มเลย โอ้ สุดยอด อุ้ย อืม เป็นหมอก ไปชั้นห้าค่ะ ลงบันไดค่ะ ต้องเอาทุเรียนออกหน่อยค่ะ เมื่อวานกินทุเรียนเยอะแล้ววันนี้เราต้องเดินค่ะ วันนี้ลืมกลัวความสูงไปเลยค่ะ โอ้โหหมอกมาสวยมาก โอ้ยได้แบบโอโซนเต็มๆโอ้ยสูดเต็มปอดเลยอะ โอ้ อืม อืม นี่หมอกมา หมอกจ้า หมอกเต็มๆ